ตอนที่ 1ได้รับซองแดง 7,000 ล้านซอง เมืองเจียงเป่ย ตอนเที่ยงที่ภัตตาคาร ฉิงเฟิง ผู้หญิงหน้าเรียวผมดำและหุ่นที่น่าจะประมาณ 85 คะแนนเธอเหลือบมองหลินฟานซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เขาแต่งชุดดีที่สุดมาแล้วหรอท่าทางเหยียดหยามปรากฏบนใบหน้าของเธอ ผู้หญิงคนนั้นใช้น้ำเสียงที่ค่อนข้างเย่อหยิ่งขอฉันแนะนำตัวก่อนฉันชื่อเฉียวซีหยาปีนี้อายุ 23 ปีจบการศึกษาจากวิทยาลัยลำดับที่ 211 มีเงินเดือนตกปีละ 200,000 หยวน หลินฟานพูดว่าผมชื่อหลินฟานปีนี้อายุ 23 ปีจบการศึกษาระดับมัธยมปลายและเงินเดือนของผมอยู่ที่ 4,000 หยวน โอ้ เฉียวซีหยาตอบอย่างไม่ใส่ใจและความดูถูกบนใบหน้าของเธอก็เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันเธอก็เริ่มโทษแม่ตัวเองทำไมแม่ถึงแนะนำผู้ชายแบบนี้ให้ฉันกันนะ แม้ว่าหลินฟ่านจะหน้าตาดีอยู่บ้างก็เถอะแต่หล่อแล้วกินได้ไหมละ การศึกษาก็ไม่มี งานก็เหมือนจะไม่ได้ทำ เป็นแค่คนจนๆคนหนึ่ง หลินฟ่านไม่คู่ควรกับเธอเลย เฉียวซีหยาหยิบน้ำผลไม้ตรงหน้าเธอและดื่มอย่างไม่สนใจ หลินฟานยอมรับว่าเฉียวซีหยาสวยมากจริงๆอย่างไรก็ตามน้ำเสียงที่เย่อหยิ่งและการแสดงออกที่ดูถูกเหยียดหยามของเธอล้วนอยู่ในสายตาของหลินฟาน หลินฟานไม่ชอบพูดประจบใครไม่ว่าใครก็อย่าได้คิดจะมาดูถูกเขาและเขาก็ไม่อยากจะตามตื้อคนแบบนี้ ทั้งสองนั่งตรงข้ามกันโดยไม่พูดอะไรและบรรยากาศก็อึมครึมอยู่ครู่หนึ่ง ติง ในขณะนั้นโทรศัพท์ของหลินฟานก็สั่นขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาบนหน้าจอมีข้อความแปลกๆ ติ๊งซองแดง 7,000 ล้านคุณจะรับหรือไม่ หลินฟ้านอดไม่ได้ที่จะเป็นคนหัวเราะ ซองแดง 7,000 ล้านซอง นี้ไม่ได้หมายความว่าเกือบทุกคนบนโลกได้ให้ซองแดงแก่ฉันหรอ ทุกวันนี้โฆษณาบนมือถือนี้ออกจะเกินจริงไปแล้ว หากเป็นวันธรรมดาหลินฟานจะปิดโฆษณาอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้หลินฟานผู้เบื่อหน่ายและด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาคลิกปุ่มตกลง เขาต้องการดูว่าเนื้อหาใดจะปรากฏต่อไปและช่วยเขาฆ่าเวลาได้ ติง วินาทีถัดมาแสงสีแดงเป็นประกายปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ ซองสีแดงปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ หลินฟานกดเปิดอย่างคล่องแคล่ว ติง ยินดีด้วยคุณได้รับเงิน 19,999 หยวน จากนั้นซองแดงอีกอันก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หลินฟ่านกดเปิดอีกครั้ง ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน 99 หยวน จากนั้นก็มีซองแดงใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หลินฟ่านอดสงสัยไม่ได้ว่านี่เป็นโปรแกรมที่ไว้กดเปิดซองแดงเล่นหรือไงนี้มันน่าเบื่อจริงๆถึงตรงนี้หลินฟานอยากจะปิดโปรแกรมนี้และออกไปข้างนอก อย่างไรก็ตามโทรศัพท์ของหลินฟานได้สั่นเล็กน้อยและมีข้อความของธนาคารส่งมา2ข้อความเพื่อเตือนเขาติดต่อกัน ยอดเงินเข้าบัญชี 19,999 หยวนเวลา 12 นาฬิกา ยอดเงินเข้าบัญชี99หยวนเวลา 12 นาฬิกา หลินฟานตกใจ จำนวนเงินทั้งสองนี้นั้นเป็นจำนวนเงินจากซองแดงสองซองที่ฉันเพิ่งได้เปิดไป นี่ ไม่ใช่โฆษณาเหรอมันเป็นซองแดงของจริงเหรอ หลินฟานรู้สึกตื่นเต้นและสงสัยเขากดที่ซองแดงแล้วเปิดอีกครั้ง ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน 29,999 หยวน ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน 2,000 หยวน ติ๊งขอแสดงความยินดีคุณได้รับทักษะการขับรถอย่างมืออาชีพทักษะการขับขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ทำให้คุณมีเสน่ห์เฉพาะตัว ติ๊งยินดีด้วยคุณได้รับเงิน5หยวน หลินฟานยังคงแตะหน้าจอเพื่อเปิดซองแดงอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันธนาคารก็ส่ง SMS มาเตือนอยู่เรื่อยๆ เขาเข้าใจแล้ว ทั้งหมดนี้คือซองจดหมายสีแดงของจริง เฉียวซีหยาซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามกับเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าหลินฟานไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลานานเขาเอาแต่แตะหน้าจอโทรศัพท์ เฉียวซีหยาอดไม่ได้ที่จะยืนคอของเธอและเหลือบมองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของหลินฟาน ยินดีด้วยคุณได้รับเงิน5หยวน ดูนี่สิ หัวใจของเฉียวซีหยาทั้งโกรธและดูถูก ฉันเป็นผู้หญิงที่สวยทั้งมีการศึกษาดีและมีรายได้สูง เขาไม่ใช้โอกาสนี้คุยกับตัวเองเขาเอาแต่คว้าซองแดงที่มีราคาไม่กี่หยวน เฉียวซีหยายืนขึ้นและพูดอย่างเย็นชาฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้สึกเหมือนกันเราไม่เหมาะสมกันเลยฉันมีอะไรต้องไปทำอีกเพราะฉะนั้นฉันขอตัวก่อน หลังจากพูดจบเธอก็ลุกขึ้นเตรียมจะจากไป ติ๊งขอแสดงความยินดีที่ได้รับแลมโบกินีอเวนทาดอร์ เมื่อหลินฟานต้องการเปิดซองแดงต่อเวลาบนโทรศัพท์ก็เปลี่ยนเป็น 12:01 น.จากนั้นกล่องโต้ตอบก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คำแนะนำสามารถเปิดซองแดงครั้งถัดไปได้ในอีก 23 ชั่วโมง 59 นาที คำเตือนทุกๆ 10,000 หยวนที่ใช้จ่ายไปคุณจะได้รับซองแดง1ซองทันที หลินฟานค่อยๆเก็บโทรศัพท์ลงในกระเป๋าเสื้อของเขา ในเวลานี้เขาพบกุญแจรถอยู่ในกระเป๋าของเขา กุญแจรถแลมโบกินี เมื่อกี้ที่ฉันเพิ่งเปิดซองแดงไปต่อมาฉันก็ได้แลมโบกินี แต่กุญแจรถเข้ากระเป๋าได้ยังไงกัน ซองแดงเป็นของจริง เฉียวซีหยาเหลือบไปที่หลินฟ่านซึ่งยังมองไปที่โทรศัพท์ด้วยความงุนงงเธอคิดว่าเขายังคงคว้าซองแดงในราคาไม่กี่หยวนอยู่ ความรู้สึกดูถูกเพิ่มมากขึ้นในใจของเธอ คนแบบนี้คงจะจนไปชั่วชีวิต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เฉียวซีหยาไม่รีรอเธอบิดเอวและเดินออกไปข้างนอก ในเวลานี้มีหลายคนยืนอยู่ที่ประตู พวกเขามองดูรถซูเปอร์สปอร์ตสุดเท่ซึ่งอยู่ไม่ไกลด้วยสายตาอันน่าทึ่งและประหลาดใจครั้งแล้วครั้งเล่า แลมโบกินี ยิ่งไปกว่านั้นมันยังคงเป็นรถลัมโบกินีที่มียอดขายในประเทศถึง10 ล้าน ลุคสีเงินเทานี้เท่มาก รถคันนี้ก็มีในเจียงเป่ยด้วยหรอใครกันที่เป็นเจ้าของ ดาราสาวคนดังในอินเทอร์เน็ตเดินเข้าไปหารถลัมโบกินีเธอจัดทรงผมแล้วถ่ายเซลฟี่ เฉียวชีหยามองไปที่รถซุปเปอร์สปอร์ตด้วยความอิจฉาบนใบหน้าของเธอ เธอพูดในใจคงจะดีถ้าฉันได้แต่งงานกับเทพบุตรคนนี้ เมื่อเฉียวชีหยาเห็นหลินฟ่านเดินออกจากร้านอาหารใบหน้าของเธอก็เบื่อหน่ายทันที บอกแล้วว่าไม่เหมาะจะคอยตามดื้อทำไม ฉันขับรถมาเองไม่ต้องให้คุณไปส่ง ขณะที่พูดเฉียวชีหยาหยิบกุญแจรถ BMW ในมือของเธอออกมา เธอต้องการให้หลินฟานรู้ช่องว่างระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ฉันมีรถ BMW ขับแต่เขาไม่มีแม้แต่เงินซื้อรถด้วยซ้ำ หลินฟานกล่าวตอบ ฉันไม่ได้บอกว่าจะไปส่งนี่ พูดจบเขาก็หยิบกุญแจรถแลมโบกินี่ออกมาแล้วกดเบาๆ ไฟรถติดและแตรรถก็ดังขึ้น จากนั้นก็เดินไปที่ด้านข้างของลัมโบกินี่เปิดประตูรถและนั่งลง หลินฟ่านไม่ค่อยได้ขับรถและเขาก็ไม่เคยขับรถซูเปอร์คาร์ แต่ทันทีที่เขาขึ้นไปนั่งบนรถแลมโบกินี่เขาดูเหมือนกับนักขับมืออาชีพที่เคยผ่านการขับรถมาหลายสิบปีเขารู้ทุกอย่างในรถเป็นอย่างดีความรู้สึกนี้มันช่างน่าตื่นตานจันใจ เน็ตไอดอลสาวคนดังที่ถ่ายเซลฟี่อยู่หน้ารถหันมองไปที่หลินฟานที่เข้าไปในรถแล้วอุทานด้วยความตกใจเขาหล่อและรวยมาก เน็ตไอดอลโน้มตัวไปที่หน้าต่างรถอย่างตื่นเต้นและพูดว่าหนุ่มหล่อพอจะมีเวลาไปกินข้าวด้วยกันไหม ฉันเพิ่งกินมาหลินฟานกล่าว